ของคณะสิงโต คณะที่สามครับในการแข่งขันโดดเสาดอกเหมยของงานประจำปี วัดบางแวกครับศิษย์หลวงปู่พูนครับเสียงปรบมือต้อนรับครับ เรียนเชิญกรรมการครับทดสอบ ความพร้อมของนักแสดง ถือทางด้านหัวสิงโตนะครับ กรรมการจะจับเวลานะครับต่อเมื่อ ความพร้อมนะครับ กรรมการจะถอยหลังและเป่านกหวีด ก็ยินดีต้อนรับครับเป้หัวใจบุญนะครับท่านประธานกรรมการบริษัทบินบูมบิสซิเนสจำกัดครับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับมาถึงสถานที่การแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย ก็ยินดีต้อนรับครับ
ตรงนี้ว่าแต่ละคืนไม่มีอะไรเลย ภาษาละคืนรอชมครับ
ครับผม เป็นคณะที่สามนะครับศิษย์หลวงปู่พูน ขอบคุณครับเสียงปรบมือ ท่านกำลังชมครับทางด้านการแสดงสิงโต ในการแข่งขันเสาดอกเหมย ตอนนี้ก็ ท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูธีรธรรมนันท์ นะครับท่านเจ้าวาดวัดบางแวก ท่าน นั่งประดับเกียรติชมทางด้านการแสดงและ พระเดชพระคุณครับท่านพระสุนทรกิจจาภิวัฒน์ นะครับวัดอมรินทาวาสหรือว่าวัดกดน้อย ท่านก็ นะครับเสียสละเวลามานั่งประดับเกียรติอยู่กับพวกเรา และอีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่งเดินทางมาถึง นะครับ เพลงผู้ใจบุญนะครับ ที่พวกเราพี่น้องวงการสิงโต รักและเหมือนพี่น้องของพวกเราอีกท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นประธานกรรมการนะครับบริษัท บินบูมบิส ซิเนสจำกัดนะครับ คุณบินบรรลือฤทธิ์มาถึงแล้วเสียงตบมือต้อนรับท่านหน่อยครับบินบรรลือฤทธิ์ครับ นี่นะครับผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราครับ พี่น้องวงการสิงโต นะครับที่ ได้รับการตอบรับแบบนี้นะครับงานประจำปีของวัดบางแวก นะครับทางด้านคณะกรรมการ ท่านแรกครับกับผลคะแนนของ ศิษย์หลวงปู่พูนครับ ห้าจุดแปด ครับ แปดจุดห้า ครับโอ้โห แหมผม เพี้ยนเลย อาจารย์โดงครับ แปดจุดสาม ครับ ยาวๆครับท่านที่สอง แปดจุดสามห้า ครับ ต้องเดินใกล้ๆครับมองไกลๆเดี๋ยวพลาด แปดจุดหก ครับ ท่านสุดท้ายครับ แปดจุดหก ครับ ต้องเดินติดๆไล่คะแนนนะ เดินไปไฟส่อง <laughs> รอนิดนึงครับกับทางด้านผลคะแนน นี่ครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับทางด้านกรรมการ วันนี้จับเวลา เดี๋ยวรอฟังกรรมการกลาง นะครับเพื่อเป็นการให้คะแนน ทุกใบนะครับกรรมการให้ คะแนนแล้วต้องเซ็น เซ็นชื่อนะครับทีมงานของทางด้านสิงโตมาดูผล จะดูทางด้านคะแนนได้ ตรวจสอบได้นะครับการที่คะแนนนะครับของคณะกรรมการกลางที่ตัด จะมีระบุไว้ นะครับ ให้กับบรรดา ทีมงานแต่ละทีมได้ดูกัน นี่นะครับ วันนี้ก็ ข้อมูลต้องเยอะนะครับแต่ละที่แต่ละที่ วันนี้เราก็ ดูแต่ สิ่งดีๆครับในงานประจำปีพรุ่งนี้อย่าลืม นะครับเวลาเที่ยง นะครับหรือบ่ายโมงครึ่งไม่เกิน บ่ายโมง ทางด้านขบวนแห่นะครับทางด้านขบวนแห่
ทางนู้นทางทางนู้น รอฟังคะแนนนะครับ คณะที่สามศิษย์หลวงปู่คูณว่าจะได้
รอผลคะแนนสักนิดหนึ่งนะครับ ของทางด้านทีมงาน ศิษย์หลวงปู่พูน
ที่สี่คณะต่อไปเป็นลูกหลานหลวงปู่ทองนะครับจากนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้รอฟังคะแนนคณะที่สามก่อนนะครับ
น้องครับขอ คะแนนหน่อยครับ
ครับผมตอนนี้ผลคะแนนนะครับทีมงาน ศิษย์หลวงปู่พูนนะครับ
ครับสำหรับผลการแข่งขันของคณะสิงโตศิษย์หลวงปู่พูนนะครับ ใช้เวลาในการทำในการแสดงไปทั้งหมดนะครับเก้านาที ห้าสิบเอ็ดวินาที ครับมีข้อผิดพลาดนะครับ รวมทั้งหมด นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แบ่งเป็นนี่นะครับ ศูนย์จุดสาม ในแป้นที่ เอ่อ ที่สี่ที่ห้านะครับห้าไม่สำเร็จนะครับ หัก ศูนย์จุดสาม แล้วก็เวลาไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ทรง ผิดพลาดทางทางท่าเทคนิคนะครับอีก ศูนย์จุดหนึ่ง รวมหัก ศูนย์จุดห้า นะครับ คะแนนดิบนะครับ แปดจุดสี่แปด ลบ ศูนย์จุดห้า เหลือ นะครับคะแนนสุทธิจริงๆก็คือ เจ็ดจุดเก้าแปด ครับ นะครับเนื่องจาก หักทั้งหมดไป ศูนย์จุดห้า นะครับคะแนนดิบ จากคณะกรรมการทั้งห้าท่านรวมแล้วได้ แปดจุดสี่แปด คณะกรรมการ กลางนะครับ